สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการ
สวัสดีครับ มายาไอ
มายาไอดอลจะเป็นรายการที่จะนำเรื่องราวซีรีส์วายและวงการบันเทิงมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
ดอ ล ครับผมและพร้อมด้วยเรื่องราวของเหล่าบรรดาไอดอลนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับพร้อมกับเปิดประวัติของพวกเขานะครับว่ากว่าจะมาเป็นไอดอลได้นะครับกว่าจะได้เดบิวต์นะครับทั้งไทยและเทศเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับพี่ชัย
ใช่ ถูกต้องนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับต่อให้เราจะชอบใครก็แล้วแต่เนี่ยเราอย่าลืมสนใจสุขภาพร่างกายของเราด้วย
ทำไมฮะ ถูกต้องครับผมเพราะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรวมถึงสุขภาพเรื่องบนเตียงด้วยพี่ชายนะฮะ
อืม อ่า
เพราะว่าทุกวันนี้นะครับผม
ครับ
มีเรื่องราวมากมายต่างๆให้เราเครียดนะครับไม่ว่าจะเป็นมลภาวะเป็นพิษนะครับผมเศรษฐกิจไม่ดีพอเราเครียดเสร็จปุ๊บเอาแล้วปัญหาเรื่องบนเตียงเกิดแล้ว
อืม อืม ใช่ เออ แน่นอน
พอเกิดปัญหาเรื่องบนเตียงเกิดปัญหาครอบครัวอีกนะครับผมวันนี้พี่ชายเราเลยมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาคืออะไรครับ
ถูก ซูเปอร์แม็กครับซูเปอร์แม็กจะทำให้คุณผู้ชายนะครับที่หย่อนในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยกลับมาฟื้นฟูและก็แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นซึ่งวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อ1กระปุก30แคปซูลปกติเนี่ยราคา
ครับ ครับ
1,500 บาทแต่วันนี้นะครับเราแถมฟรีนะครับขนาดพกพาอีก4แคปซูล
โอ้โห
แถมด้วยนะแถมเพิ่ม 1กล่อง4 แคปซูลนะครับแล้วก็แถมนาฬิกาให้ฟรีอีก1 เรือน
แถมไปเลยเหรอฮะ ครับผม หนึ่งเรือน
นะครับในราคาทั้งหมดนี้นะครับ แค่ 1,200 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหนะฮะแต่ถ้าสมมติใครนะครับที่บอกว่าทานอยู่แล้วนะครับเอ๊ะมันยังคุ้มแล้วแหละแต่มันยังไม่พออยากได้คุ้มกว่านี้อีกนะครับบอกเลยนะครับว่า
เออ อืม ใช่ ถูก
Supermax มีโปรโมชั่นสุดเด็ดสุดคุ้มนะครับ1กระปุกใหญ่นะครับขนาด60แคปซูลนะครับราคาปกติ
อ่า <laughs> ใช่
2,400 บาทนะครับผมแถมฟรีนะฮะขนาดพกพา3กล่องนั่นคือ12แคปซูลไปฟรีทันทีนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับเรายังแถมนาฬิกาให้อีก2เรือนนะครับผมโอ้โหราคาเนี่ยจริงๆมันสูงมากแหละแต่ไม่เป็นไรครับ
เออ อืม ใช่ อืม
ซูเปอร์แม็กของเราจัดให้วันนี้ในราคาเพียง 2,100 บาทเท่านั้นครับ
แล้วก็โทรไปที่เบอร์
026669456 นะครับแต่ถ้าบอกว่า
เออ
โทรไม่ทันทำยังไงดีนะครับอย่าลืมนะครับผมสแกน
อ่า
QR code ด้านล่างนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะพูดคุยสอบถามให้มากกว่านี้อีกนะครับ
อืม อ่า
บอกเลยนะครับสามารถ add ไลน์มาที่ @mayalife นะครับมีน้องๆนะครับหรือว่าทุกคนเนี่ยคอยตอบอยู่สอบถามปัญหาได้นะครับว่าผมเกิดปัญหาตรงนี้ตรงนี้สามารถดูแลได้ไหมนะครับผมกับ
ใช่แล้ว แน่นอน อืม
Supermax ครับ
ใช่แล้วนะครับ เรามากันที่เรื่องราวของมายานะครับอย่างที่เราบอกว่าในเรื่องราวของซีรีส์นะครับมันมีซีรีส์หลายๆเรื่องที่ตอนนี้เนี่ยก็สร้างกระแสแล้วก็
ครับ
เป็นที่สนใจบางเรื่องเนี่ยก็ต้องหาเขาเรียกอะไรนะพล็อตเรื่องที่มันแบบดึงดูดความสนใจ
ครับ
เพราะอย่างที่เราบอกว่าซีรีส์พอมันเกิดขึ้นมากๆเนี่ยหลายคนพอได้ชมมากๆเนี่ยอ้าวทำไมเรื่องนี้มันก็คล้ายเรื่องนั้นเรื่องนั้นก็คล้ายเรื่องนี้ที่สำคัญเนี่ย
อ่า
คนเขียนบทแล้วก็ทีมงาน
ครับ
นักแสดงก็ต้องเลือกเรื่องที่มันแบบว่าเอ๊ะทำยังไงเรื่องไหนที่มันสามารถทำให้คนติดตามแล้วก็นำเสนอความแปลกใหม่แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับพร้อมนักแสดงที่สร้างกระแสแล้วก็ทำให้เรื่องราวน่าสนใจมากทีเดียวนั่นก็คือ
ใช่ คาธนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นแนวใหม่นะครับคาธ The Eclipse นะครับซึ่งได้การประกบคู่ครั้งแรกนะครับของเฟิร์สและข้าวตังนะครับเป็นการโคจรประกบคู่ครั้งแรกของ2นักแสดงวัยรุ่นสุดฮิตนะครับนั่นก็คือเฟิร์สคณพันธ์ปุ้ยตระกูลนะครับและ
ครับ ครับ
ข้าวตังรัตนกิจไพศาลนะครับที่เตรียมศาสตร์เคมีใหม่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
GMM Grammy ทำนะครับก็ต้องแบบมั่นใจการันตีในความแบบความปังของเขานะฮะเป็นแนว Mystery Romance นะครับเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าไงมันลึกลับ
ใช่สอบสวนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะเหตุการณ์เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งก็บอกว่าเป็นการถ่ายทอดความสัมพันธ์ของผู้คุมกฎที่มาหวั่นไหวกับผู้แหกกฎ
เนาะ ใช่นะฮะ ครับ
ก็คือแบบผู้คุมกฎเนี่ยไปหวั่นไหวกับผู้แหกกฎ
เออ
ก็อารมณ์ประมาณถ้าคิดง่ายๆก็คนที่รักษากฎหมายไปชอบกับคนที่ทำผิดกฎหมาย
อ๋ออ่ะสมมุติง่ายๆเหมือนตำรวจไปรักกับโจรใช่ปะ
อะไรอย่างเงี้ยร่วมด้วยคู่จิ้นคู่ฮิตอีกคู่นะครับนีโอไตรนิ่มทวัฒน์และก็หลุยธนวินธีรโพสุการ
ครับ
ปะทะกับนักทัพนักแสดงความสามารถอีกคับข้างอย่างเช่นน้องเอเจชยพลจุฑามาศภวินกุลการัญญวิทย์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมีความน่าสนใจมากและก็น่าติดตามมาก
ครับพี่ชาย
ด้วยความที่เป็นละครแนวลึกลับไงอย่างที่เราบอกตั้งแต่ทีแรกนะครับก็เลยจึงเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับใครหลายๆคนแม้กระทั่งเราสองคนเองก็ตามนะครับเขาบอกว่ามีหลายปมที่น่าติดตามไม่ว่าในเรื่องของคำสาปของโรงเรียนกฎของโรงเรียนและก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวต่างๆยิ่งโดยอาถรรพ์สุริยคาตเนี่ย
อืม
แถมยังสอดแทรกเรื่องการเมืองในโรงเรียนและสังคมในปัจจุบันลงไปด้วยและที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครหลายๆคน
ครับ
ที่ได้ดูเรื่องนี้ตั้งแต่ EP แรกนะครับคือเขาบอกว่าน้าของอายันเนี่ยฆ่าตัวตายจริงๆหรือแท้จริงแล้วเนี่ยมีใครทำให้ตายกันแน่สุดท้ายแล้วความจริงคืออะไร อาถรรพ์สุริยคาตมีจริงหรือไม่
ครับ
และความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องจะจบลงแบบไหนก็ต้องติดตามไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งเราบอกได้เลยว่าทุกคนที่ได้ชมเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ตามเนี่ยบอกว่าตั้งตารอคอยอยากให้ถึงแบบว่าปกติเรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันศุกร์ไง
อ๋อ
ทาง GMM ทุกคนก็แบบเมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์เมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์อ่ะและนี่ก็คือ เรื่องราวของคาธนะครับอ่ะส่วนเรื่องย่อเป็นยังไงคุณบอย
โอ้โหเรื่องย่อของซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนชายล้วนนะครับที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศเขาปูเรื่องมานี่คือ
อืม อืม เออ
โรงเรียนที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศนะครับและมีกฎระเบียบที่เคร่งครัด
อืม
และที่สำคัญเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับคำสาปเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆที่จะคอยลงโทษนักเรียนที่ทำตัวนอกกฎ
อ่า
และอาถรรพ์จะยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อใกล้ช่วงสุริยคราสนะครับสุริยคราสนี่ก็คือสุริยุปราคาถูกไหม
อ่า อ่าถูก
ไม่ในโรงเรียนนะครับจะมีแก๊งโลกไม่ลืมที่ต้องปฏิบัติตามก็คือแก๊งแบบกวนเขาอะ
อืม ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ใช่
เออ
นะฮะจึงออกประท้วงเรียกร้องสิทธิ์อยู่เป็นประจำนะครับจนกระทั่งเด็กใหม่ที่ชอบทำตัวแปลกๆเข้ามาท้าทายกฎของโรงเรียน
ครับ อืม อืม
ไอ้พวกท้าทายก็ท้าทายตลอดไอ้พวกดูแลก็ดูแลตลอดเหมือนกันนะครับสาเหตุที่เขาย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้ก็เพื่อตามหาความจริงว่าอะไรคือต้นเหตุของการฆ่าตัวตายของน้าชายของเขาซึ่งบันทึกเล่มเก่าบอกว่าเขาคือต้นเหตุ
เออ เออ
อีกหนึ่งคนที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับเมื่อนักเรียนไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์มีคนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อนะครับ
อืม อ่า อ่า
เรื่องราวนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับและใครทำอะไรเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นยังไงนะครับแล้วผู้คุมกฎเขาจะมาอย่างไรนะครับผม
อืม เออ
แล้วก็จะเกิดปัญหานะฮะระหว่าง กฎของโรงเรียนผู้คุมกฎและก็นักเรียนกวนเก่าและกวนใหม่ด้วย
อ่า อืม อื
เนี่ยเป็นเรื่องย่อแล้วก็ต้องคอยติดตามนะครับผมว่าพี่ชาย
ม อ่ะ
มันยังไม่มีซีรีส์แนวนี้ในประเทศไทยที่เป็นวาย
ใช่ ก็คือเป็นซีรีส์แบบพอดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะ ให้เราเนี่ยมันดูน่าหวาดกลัว
ครับ
ขึ้นด้วยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาพยายามจะสร้างเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆแม้กระทั่งในตัวที่แสดงในเรื่องเนี้ยคือเขาแสดงให้มีความรู้สึกว่าต้องหวาดกลัว
ครับ ต้องกลัว
ต้องกลัว
แล้วก็
และบางคนกลัวจนถึงขนาดที่แบบว่าเอาว่าถ้าใครทำผิดกฎเนี่ยจะโดนอย่างเงี้ยซึ่งบางอย่างเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็ยังตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นการกระทำของคน
หรือ
หรือ
สิ่งลึกลับ
สิ่งลึกลับนะครับ
กฎเนี้ยสร้างขึ้นที่คนหรือว่าสร้างขึ้นที่ใคร
เอออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามกันตอนแรกนะเรื่องเนี้ยพี่ก็เฉยๆนะพอได้ไปดูตัวอย่าง
ครับ
รู้สึกโอ้โห เดี๋ยวนี้นะซีรีส์เขาไปไกลเรื่องบทพัฒนามากหลายๆเรื่องที่เราพอหลังๆเราไปรู้จักกับคนเขียนบทไง
พัฒนาเยอะมาก ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าอ้าวทำไมเขียนอย่างนี้ซีรีส์นะครับ ต่อให้ ยังไงก็แล้วแต่ตัวแสดงดีแต่ถ้าบทมาไม่ดีเนี่ย
ถูกต้อง
เรื่องราวเหล่านั้นก็ไม่น่าสนใจคุณเชื่อไหมเขา พี่เห็นเขาทำอย่างเงี้ยเขาวางตัวละครอะแล้วก็แตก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 ก่อนที่เขาจะทำบทกันอะ แล้วก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนรังผึ้ง
ครับ
ความสัมพันธ์ตัวนี้เชื่อมไปตัวนี้ตัวนี้มีปัญหากับตัวนี้คือเขาใช้เขา center แล้วก็รังผึ้งไหม
อย่างเงี้ยมันถึงอันนี้ไงพี่ชายแบบ
เนี่ยมันโยก
มันถึงน่าติดตามซับซ้อน
ใช่แต่ไม่ใช่แบบว่าพระนางเดินตรงมาอย่างเงี้ยเป็นเส้นตรงคู่ขนานแล้วก็รักกันชอบกันมันไม่มีเหตุการณ์อื่นๆมันก็จะมีแบบเพื่อนของเพื่อนแฟนเก่าพระเอกอยู่ดีๆบางเรื่องกำลังรักกันอยู่ดีๆแฟนเก่าอีกคนนึงก็กำลังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกว่าเทคนิคของการเขียนบทซึ่งถือว่าสำคัญมากแล้วก็เรื่องคาดเนี่ยพี่มองแล้วว่าโอ้โหบทเขายอมรับว่าไม่ง่ายการที่จะทำซีรีส์แนวนี้ออกมา
มันก็ ครับ ใช่ มันมีออกแนวบูเล็กๆด้วยในเรื่อง
การถ่ายทำก็ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
ใช่ครับ
ต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยไปพิสูจน์ด้วยตัวเองอ่ะช่วงนี้
นะฮะก็เดี๋ยวเราต้องพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้านะครับเราจะมารู้จักกับ2หนุ่มนี้ให้มากขึ้นนะครับว่าใครมาจากไหนนะครับและเริ่มเข้าวงการบันเทิงได้ยังไงครับติดตามชมในช่วงหน้าครับ
ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับผมโอ้โห
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้
ก็เราพูดถึงเรื่อง
นะเรา คาดไปแล้ว
ไปแล้ว
นะฮะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับไอดอลนะครับผมเห็นพี่ชัยบอกว่าทุกคนล้วนมีไอดอลเป็นของตัวเองนะฮะ
อืม ใช่ครับ ถูก ใช่ครับเพราะหลายๆคนเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ครับ
เขาต้องมีเป้าหมายแล้วก็จะมีตัวอย่างว่าเอ๊ะเนี่ยฉันชอบศิลปินคนนี้จังเลยสักวันหนึ่งฉันก็จะทำให้เหมือนกับคนนี้และฉันก็จะได้มีโอกาสที่ดีๆอย่างน้องสองคนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการก็จริงแต่การทำงานความรับผิดชอบและโดยหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำได้ดีแล้วก็ในเรื่องของการแสดงเขาก็ทำได้สมบทบาทมากๆดังนั้นวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับนักแสดงซีรีส์จากเรื่องคาธนะครับคนแรกไปที่
ครับ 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 ใช่ครับ คุณเฟิร์สคณพันธ์นะครับปุ้ยตระกูล
อ่า
นะฮะนี่ก็โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับน้องเฟิร์สนะครับเกิดเมื่อ3กันยายน2541จบการศึกษาระดับมัธยมต้นนะครับ
ครับ
โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์โรงเรียนศรีบุญญานนท์นะครับนี่คือโครงการพิเศษนะแต่ละโรงเรียนเขาจะมีโครงการพิเศษของเขานะฮะ
อืม อ๋อ อ๋อเออเออ
ซึ่งเขาจะคัดเด็กตรงนี้เป็นหัวกะทิของโรงเรียนเลยนะฮะและต่อศึกษาระดับมัธยมศึกษา
อืม
ตอนปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
อืม
ปัจจุบันนะครับสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขานวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์
โอ้โห
วิทยาลัยวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
อืม
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะครับ
คือก็หัวกะทิจริงๆนะครับผม
เออ
ประวัติของน้องเฟิร์สนะครับเมื่อปี 59 นะครับน้องเฟิร์สเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.5 นะครับสวนกุหลาบนะครับเฟิร์สได้รับเลือกเป็น School Idol ประจำเดือนมกราคมในรายการรถโรงเรียน
อืม ของ GMM ของ
คือฉายแวว
GMM ดังนะรายการนี้นะคือเหมือนกับแบบว่าพอรถโรงเรียนไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นดาวมีความเด่นอยู่ในโรงเรียนที่นั้น
ของแกมมี่เลย เป็นเดือนเป็นดาวครับ เห็นไหมเฟิร์สก็เป็นคนนั้นนะครับและในปีเดียวกันเฟิร์สได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่อง The Assassin นะครับฆาตกรภาพยนตร์ที่ผลิตโดยเครือข่ายยุวชนกรุงเทพมหานครร่วมกับชมรมหนังสั้นการถ่ายภาพยนตร์ ของโรงเรียนราชประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับโอ้โหสนับสนุนด้วยสสสด้วยคือเป็นงานของสสสนะครับ
อืม เออ ครับ
และในปี 60 เฟิร์สได้เข้าประกวด Cool Man Good Man 2017-18 นะครับเฟิร์สติด
อืม
4 คนสุดท้ายและร่วมถ่ายแบบจากนิตยสารกัสด้วย
อืม อืม
โอ้โหไม่ใช่ย่อยเลยนะน้องเฟิร์สนะฮะและต่อมานะครับเฟิร์สก็ได้ถ่ายโฆษณานะครับแล้วก็เป็นโฆษณาซีรีส์วายหรือว่ายาโอ้ยนะครับเป็น
ใช่ใช่ใช่
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือน้องเขาฉายแววแต่เด็กเลยอ่ะ
KA KA ไงเออโฆษณา KA ใช่ไหม
เป็น KA Lip Care ในช่วงปี
อืม
60 แล้วก็ KA UV Production Baby Face ปี 61ที่ KA นี่รักน้องเฟิร์สยาวเลย
อืม เออ
นะและในปี 61 เฟิร์สได้แสดงซีรีส์กับ GMM TV นะครับโดยเป็นตัวละครหลัก 2 เรื่องคือ Wake Up ชนี The Series และ Wolf เกมล่าเธอนะครับผม
เออพี่เคยดูวูฟเกมล่าเธอ
เป็นไงบ้าง
สนุกสนุกเรื่องนี้ใช่
สนุกมากนะฮะ
Wake Up ชะนีก็สนุกนะครับ
อ่ะ ใครจะติดตามนะครับ Instagram ของน้องเฟิร์สนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ first first.kp นะครับผมเข้าไปติดตามนะครับและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้
อืม ใช่ครับอ่ะถ้าพูดถึงเฟิร์สแล้วเนี่ยไม่พูดถึงอีกคนของเขาไม่ได้นะน้องข้าวตัง
ครับผม ครับ น้องข้าวตัง
น้องข้าวตังนะครับข้าวตังธนวัฒน์รัตนกิจไพศาลนะครับซึ่งธนวัฒน์ธนกิจไพศาลชื่อเล่นน้องข้าวตังเนี่ยนะครับเกิดวันที่
น่ารักมาก
13 ตุลาคม 2541 นะครับ
ครับ
ด้านการศึกษาก็จบมัธยมจากมองฟอร์ตวิทยาลัยนะครับมองฟอร์ตนี่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
อยู่เชียงใหม่
เออเป็นหนุ่มเหนือนะเจ้า
โรงเรียนแบบว่า น่ารักเข้าไปปุ๊บคนน่ารักนั้นเลยนะ
อ่ะ ถ้าอยู่มองฟอร์ดแล้ว ฉะนั้น
ครับ
ก็เรียนต่อที่เหนือเลยแล้วกัน ระดับปริญญาตรีก็คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เป็นเดือนคณะเทคนิคการแพทย์เมื่อปี 2560 เนี่ยเห็นไหมก็คือที่มาของนักแสดงหลายๆคนเนี่ยนะครับ
ว้าว
ก็มาจากการประกวด
ครับ
ฉะนั้นการประกวดบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนทางหนึ่งของการที่จะทำให้คุณก้าวสู่วงการมายา
ถูกต้องครับ
นะครับ อย่างที่เราบอกว่าการประกวดที่เวทีที่ดี ที่มีอยู่จริงแล้วทำแล้วส่งผลต่อเนื่องมันก็มีแต่มันก็อาจจะมีอีกหลายๆเวทีที่ประกวดไปแบบประกวดเพื่อประกวดประกวดอ่ะมันก็จะเรียกว่าประกวดเพื่อประกวดประกวดอ่ะก็มีฉะนั้น
ประกวดไปก่อนประกวดไปเรื่อย
ประกวดไปเรื่อยๆแต่สำหรับน้องข้าวตังเนี่ยหรือน้องเฟิร์สตะกี้
ๆครับ
ก็มาจากเวทีประกวดแล้วก็สร้างให้ตัวเองได้เป็นดาวเกิดขึ้นนะครับอ่ะน้องข้าวตังธนวัฒน์ของเรานะครับถือเป็นนักแสดงวัยรุ่นสุดหล่อมี character ที่น่ารักนะครับตัวจริงถ้าใครได้เจอน้องนะครับน่าเอ็นดูอย่างมากทำให้ใครที่ได้รับชมนะครับก็จะตกหลุมรักในเสน่ห์ของการแสดงที่บางคนเนี่ยแสดงแล้วมันดูอึดอัดก็มีนะ
เอาใช่
แต่สำหรับน้องข้าวตังเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลยดูแล้วเพลินเห็นแล้วสดใสอย่างแน่นอนโดนหนุ่มข้าวตังโดยบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย เขาก็ทำเต็มที่กับทุกงานนะครับและอีกอย่างหนึ่งบอกความลับให้นิดนึงสำหรับเผื่อใครเป็นแฟนๆน้องข้าวตังนะครับน้องข้าวตังเนี่ยชอบสีอะไรรู้ไหม
อ่า ยังไงครับพี่ชาย สีอะไรครับ
สีม่วง เหลืองและขาวมาก
ครับ
นะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่มีความสนใจทางด้านดนตรีชอบเล่นกีตาร์และก็แต่งเพลงต่างๆแล้วก็บางครั้งเวลาว่างก็จะเล่นเกมบ้าง
อ่า
ส่วนเมนูอาหารจานโปรดนะครับจดเร็วจดเดี๋ยวนี้เลยเผื่อใครอยากจะ
ครับ อะไรบ้าง
สั่ง food truck สั่งอะไรไปให้น้องถ้าเกิดไป support น้อง
เป็น support เป็น food support ให้เด็กๆนะฮะ
ข้าวหน้าเนื้อ
อ่า
หมูกระทะ
ครับ
ปิ้งย่าง
ครับ
ชาบู
ครับ
และก็ผัดกะเพราไม่ใส่พริก ผัดกะเพราห้ามใส่พริกนะถ้าใครเป็น
แต่
FC น้องข้าวตัง
สิ่งที่น้องเขาชอบคือมันก็เหมือนผมหลายอย่างอยู่นะ <laughs> ปิ้งย่างหมูกระทะเนี่ย
จริงเหรอ อ๋ออันนั้นน่ะเขาเรียกว่า อาหารที่สะดวกสบายและก็คิดง่ายที่สุดคิดอะไรไม่ออกคิดถึงหมูกระทะเมื่อก่อนคิดอะไรไม่ออกก็นึกถึง MK
เดี๋ยวนี้ก็คือปิ้งย่างหมูกระทะเยอะมากนะครับมีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นชุดนะ
นะครับ อ่ะมาถึงขนมกันดีกว่าว่าน้องข้าวตังชอบกินขนมอะไร
จ้า
น้องข้าวตังชอบขนมชั้นแบบสุดๆเมื่อมีของชอบแล้วก็จะย่อมมีของไม่ชอบ
ครับ อ่า
ที่ไม่ชอบนะครับก็คือขนมเค้กอย่า เผลอลืมสั่งขนมเค้กไปให้น้องข้าวตังนะน้องข้าวตังไม่ชอบ
แล้วสมมติวันเกิดได้ทำไงอ่ะก็ปักเทียนใส่ขนมชั้น
ชอบขนมชั้นไง สั่งขนมชั้นเดี๋ยวนี้ขนมชั้นเขาก็ทำเป็นขนมเค้กสวยๆเยอะแยะ
น่ารัก เออครับผม
นะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารรสเผ็ดนะคือก็อย่างที่บอกอ่ะกินผัดกะเพราไม่ใส่พริก
อืม
ผัดกะเพราไม่ใส่พริกเนี่ยก็เลยว่ารู้แล้วว่าน้องเป็นคนไม่ชอบกินอาหารรสจัดรสเผ็ดนะครับแล้วก็เปิดใจในวัยเด็กด้วยว่าเป็นคนที่ชอบกินซอสมะเขือเทศหนักมาก เด็กๆบางคนไง
เอาแบบเวลาสมมติทำใส่ไข่อย่างเงี้ยก็ต้องราดเยอะๆจิ้มก็ต้องจิ้มไม่เยอะ
ตอนเด็กๆ ใช่เป็นคนชอบ จิ้มมะเขือเทศเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะใครที่เป็นแฟนคลับน้องข้าวตังนะครับสามารถติดตาม IG ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
KHAOTUNGG นี่คือ
เขาตังนะฮะ
เรื่องราวของไอดอลของเราในวันนี้ก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
หลายๆคนนะครับที่ เข้าสู่วงการจากการประกวดนะครับทางเราตอนนี้ของโครงการของเราก็เริ่มมีอย่าง Pop Star TV อย่างเงี้ยก็เริ่ม
อ่า อ่ะ เป็นยังไงครับไหนอธิบายฟังหน่อย
ก็มีการประกวด
ครับ
หนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็มี part ในพิเศษของกลุ่ม LGBTQ ด้วยก็ต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวโอกาสต่อไปเราก็จะอาจได้เชิญน้องๆที่ผ่านเข้ารอบ
ว้าว ครับ
แล้วก็ได้รับการคัดเลือกมาพูดคุยในรายการกัน
โอ
นะครับอ่ะรอติ้ดตามรายการของเราเอาไว้ตลอดแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตข่าวสารมาให้เรื่อยๆครับ
พุธพฤหัสศุกร์ เวลาแบบนี้แหละนะครับ3วันรายการของเรานะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเวลาของ MAYA IDOL ก็หมดลงแล้ว
หมดอีกแล้วเหรอครับไวมากเลยครับพี่ชัย
ใช่ไวมาก ไว้พบกันใหม่
นะครับผมใน MAYA IDOL นะครับพบกับเราสองคนนะครับพร้อมกับเรื่องราวเด็ดๆนะครับแล้วก็ข่าวคราวของไอดอลต่างๆนะครับวันนี้ MAYA IDOL หมดเวลาแล้วนะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ